กรรมเก่าหากเราสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ทำบาปเพิ่มมันจะหมดไหมครับถ้าและถ้าหมดนะเราจะรู้ยังไงว่ามันหมดแล้วมีโอกาสที่จะหมดภายในชาตินี้ได้ไหม เอ่ออย่างนี้ก็แล้วกัน จริงๆแล้วเรื่องของกรรมเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ไม่อาจคะเนได้ไม่อาจที่จะมาประมาณเอาไม่อาจจะคาดคะเนเอาแต่ผมบอกได้อย่างนี้คิดง่ายๆก็แล้วกันถ้าหากว่าเราทำบุญมาแบบหนึ่งที่จะให้ผลในช่วง ตอนเด็กนะมันจะมาในรูปที่ว่ามาเกิดกับพ่อแม่คู่หนึ่งนะที่ดีหรือไม่ดีจะเลี้ยงดูเราอย่างประคบประหงมเราแบบประณีตหรือว่าแบบลวกๆหยาบๆเนี่ยนะหรือว่า บุญแบบไหนที่จะทำให้โตขึ้นมาได้เรียนแบบใดกับใครนะครับแล้วก็จะมีชะตาชีวิตได้ไปทำงานแบบใดอันนี้เนี่ยนะเขาจะให้ผลชัดเจนว่าจะนำเราไปพบกับใครบ้างนี่ตัวนี้นะถ้าหากว่ามองนะครับว่าบุญให้ผลอย่างไรเรามองเป็นหลักๆอย่างนี้ก่อนเขาพาเราไปเจอใคร นี้เราจะทำกับเขายังไงนะจะทำกับพ่อแม่อย่างไรจะทำกับครูบาอาจารย์อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องกรรมใหม่แล้ว นี่ มองมองอย่างนี้นะนี่มองแบบคร่าวๆแบบหยาบๆที่สุดนะ ถ้าหากว่ามองเป็นระยะการให้ผลอ่าเราก็อาจจะมองได้ว่าถ้าทำบุญมามาก อาจจะให้ผลไปยี่สิบปีมีความสุขไม่มีความทุกข์เลยไม่มีชะตาร้ายๆคือไม่มีเรื่องกระทบใจไม่มีเรื่องที่จะมาทำให้กายเนี่ยต้องบาดเจ็บหรือว่ามีอาการที่ทุพพลภาพต่างๆนะครับอย่างนี้ก็ยี่สิบปีนั้นเนี่ยบุญให้ผล นะเขาวางแผนไว้ว่าจะให้ ยาวขนาดนี้ประมาณนี้ นะถ้าหมดยี่สิบปีนั้นก็อาจจะเจอทุกข์บ้างเอออาจจะเกิดชะตากรรมอะไรบางอย่างที่นะมาตัดรอนความสุขมาบั่นทอนเอความรู้สึกสบายใจนี่อันนี้เป็นเป็นเรื่องของการวางแผนของบุญเก่าซึ่งเราเอ่อไม่สามารถมองเห็นเป็นภาพนะถ้ายกเว้นแต่ว่าจะมีอภิญญานะครับแต่สามารถรู้ได้ ด้วยประสบการณ์ตรงว่าเฮ้ยช่วงนี้รู้สึกว่าโชคดีตลอดไอ้ช่วงนี้ทำไมมันแย่นักนะมีแต่เรื่องร้ายๆแล้วก็เหมือนกับผีซ้ำด้ำพลอยนะไอ้ลากจูงกันมาเลยนะดวงดวงไม่ดีเรื่องนี้ไม่พอนะเอาความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอะไรแบบนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่เราจะรู้สึกได้ว่าวิบากของกรรมเนี่ยมันมีมืดบ้างมีสว่างบ้างอย่างไรแต่ถ้าหากนะเรา มอง มองออกมองกายของตัวเองออกมองใจของตัวเองออกมองมองเห็นนะว่าลักษณะของกายเนี่ยมีส่วนผสมของความสว่างหรือว่าความมืดมากกว่ากันนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีนะสุขภาพดีอันนี้ก็เรียกว่าผลของความสว่างมีความชัดเจนกว่าความมืดหรือในทางจิตใจเราคิดดีหรือคิดร้ายมากกว่าอะไรที่มันดลใจออกมาจากข้างในเนี่ยนะให้รู้สึกโน้มเอียงไปในทางบุญในทางกุศลมากกว่ากันนี่ก็เรียกว่านะเป็นของเก่าที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกใฝ่ดีหรือใฝ่ร้ายทีนี้ไอ้ตัวที่มันจะตัดสินใจจริงๆว่าจะคล้อยตามอาการดีหรืออาการร้ายจะต่อต้านไอ้ แรงยั่วยุให้ทำบาปทำกรรมแค่ไหนนี่ตัวนี้เราก็จะมองเห็นนะครับว่าเออมันมี ความเป็น ฝรั่งเขาเรียกความเป็นไดนามิกอยู่คือคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่นิ่งนะมันมีมันมีส่วนผสมของความเคลื่อนไหวมันมีแรงเก่าแล้วก็แรงใหม่ไอ้การที่มาตั้งคำถามว่ากรรมเก่านะเราสร้างบุญกุศลอย่างเดียวโดยไม่ทำบาปเพิ่มเนี่ยนะแล้วมันมันจะหมดได้ หรือเปล่านี่มันมันเอ่อ ต้องต้องตั้งโจทย์ใหม่นิดหนึ่งนะครับว่า บุญเก่าของเราเนี่ย เราต้องสร้างไว้อย่างไรแค่ไหนมันถึงจะให้ผลได้นานกว่านะมันจะให้ผลชนะไอ้ความอยากจะทำบาปนะไอ้ไอ้ที่ไม่ทำบาปเพิ่มเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ย ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ยังหลงผิดอยู่ยังเข้าใจผิดอยู่เนี่ยมันไม่มีทางทำบุญได้อย่างเดียวเอาแค่ว่าโมโหแล้วคิดด่าในใจแค่นี้ทำบาปแล้ว นะเพียงแต่เป็นบาปเล็กน้อยยังไม่ได้หลุดออกไปทางปากนะการที่เราไม่ทำบาปเพิ่มเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่เป็นพระอนาคามีเนี่ยตรงนี้ บาปเริ่มจะไม่ทำแม้ด้วยอาการทางใจนะครับ แม้แต่พระโสดาบันกับพระสกทาคามียังมีราคะโทสะโมหะอยู่นะ โอกาสที่จะทำ กรรมด้วยใจเนี่ยก็ยังมีแม้ว่าจะไม่ค่อยทำ ด้วยวาจาไม่ได้ทำด้วยทาง กาย กายกายกรรมแล้วเนี่ยนะแต่ก็ยังทำด้วยใจอยู่นะนี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าการทำบุญไม่สามารถเป็นไปได้อย่างเดียวมันยังไงยังไงก็ต้องทำบาปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับโดยที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามส่วนที่ว่าบุญเก่าจะหมดหรือไม่หมดแค่ไหนนะเราก็ถ้าไม่มีอภิญญาก็ต้องดูเอาด้วยประสบการณ์ตรงว่าช่วงไหน ดวงดีช่วงไหนดวงร้ายแล้วเขาวางแผนมาหมดแล้วกรรมเก่านะมันจะสลับกันเอช่วงช่วงขึ้นช่วงลงช่วงสว่างช่วงมืดแต่ถ้าเราเจริญสติไปมากๆเข้าเห็นกายเห็นจิตนะจนกระทั่งประมาณถูกว่าอย่างนี้เรียกว่าความมืดอย่างนี้เรียกว่าความสว่างมองเห็นนะว่าจากไอ้ตัวตนนี่เลยที่มันกำลังปรากฏนั่งอยู่นี่ยืนอยู่นี่แหละเนี่ยคุยกันอยู่นี่ฟังกันอยู่นี่แหละ ว่าสัดส่วนนี้มีความสว่างหรือความมืดมากกว่ากันแล้วมองเห็นเป็นนิมิตของชีวิตโดยรวมเลยนะว่าไอ้ช่วงของความสว่างจากของเก่ามันให้ผลช่วงไหนนะช่วงต้นชีวิตช่วงกลางชีวิตหรือช่วงช่วงปลายชีวิตนะแล้วมันมันจะค่อยๆเห็นไปเป็นเรื่องอจินไตยนะไอ้ความสว่างประมาณประมาณนี้ตอนแรกๆก็อาจจะมองว่าเออสักสิบปีได้มั้งนะหรือว่าสักยี่สิบปีสักครึ่งชีวิตได้มั้งนะแต่จะไม่เห็นนะจะไม่มีเห็นเลยว่าชีวิตของใครเนี่ยมีแต่สว่างนะผลมีแต่ความสว่างรออยู่อย่างเดียวไม่มีมันมีแต่มืดแล้วก็สว่างมืดแล้วก็สว่างสลับกันเพียงแต่มันจะเห็นคลี่ออกมาเป็นไทม์ไลน์นะนะว่าสว่าง ยาวแล้วก็มามืดสั้นๆแล้วก็กระโดดกลับไปสว่างอีกนะแล้วก็บางทีก็สลับกลับมามืดยาวบ้างนี่ตรงนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ เราจะเห็นนะว่าคำว่าบุญเก่าหมดเนี่ย มันมันไม่มีหรอกนะมันมีแต่ว่าถูกวางแผนมาเป็นล็อกๆไว้อย่างไรและปัจจุบันเนี่ยเรากำลังทำบุญมากกว่าทำบาปหรือทำบาปมากกว่าทำบุญมันจะซ้อนเข้าไปเป็นสองมิตินะมิติของของเก่าที่ให้ผลอยู่กับมิติของของใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่นะมันมันเป็นปฏิสัมพันธ์กันนะมันเป็นอะไรที่เคลื่อนไหวไป ขนานกันนะครับ แต่จะไม่มีนะจะไม่มีเด็ดขาดที่ว่าเห็นแต่สว่างหรือเห็นแต่มืดอย่างเดียวนะครับ